น้อยนะเมื่อกี้ผมพอเรานึกถึงฟุตบอลเราก็นึกถึงประเทศอื่นนึกถึงเทนนิสก็นึกถึงประเทศอื่นนะครับแต่พอพูดถึงเจ็ตสกีเนี่ยภาพของประเทศไทยเนี่ยลอยขึ้นมาก่อนเลยอันนี้คือความสำเร็จนะครับอันนี้ต้องให้เครดิตกับ คณะกรรมการนายกสมาคมเจ็ตสกีที่ที่ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมผมก็ได้มีส่วนในการที่ร่วมร่วมกันแล้วก็พัฒนาร่วมกันผมก็มองว่า กีฬาเจ็ตสกีนายกสมาคมสมาคมเจ็ตสกีถือว่าเป็นเป็นแบบอย่าง ของการพัฒนาวงการกีฬาจากที่ไม่มีใครรู้จัก มาเป็นทุกคนรู้จักจากที่ไม่มีใครรู้จักประเทศไทยก็มารู้จักประเทศไทยกับเจ็ตสกีแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ย เจ็ตสกีแข่งกันทั่วโลกมีหลายสนามแต่ปลายปีต้องมาชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ของแชมป์โลกที่ประเทศไทยเนี่ยที่พัทยาใช่ไหม อันนี้คือความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะในเรื่องของของความสำเร็จในการพัฒนากีฬาเจ็ตสกี แต่นักกีฬาเราก็มีชื่อเสียงได้แชมป์โลกหลายคนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราได้ด้วยกันเนี่ยก็คือทั้งกีฬาทั้งเรื่องท่องเที่ยวเพราะกีฬาเจ็ตสกีเนี่ย ไปเล่นบนถนนไม่ได้นะเล่นบนท้องนาไม่ได้นะต้องเล่นกับน้ำนะครับแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศท่องเที่ยว นะครับเรามีทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทยมีทั้งทะเลฝั่งอันดามัน เส้นรอบคลื่นทางทะเลเนี่ยมีหลายพันกิโลเลย แค่กีฬาเจ็ตสกีเนี่ยไปจัดการแข่งขันที่ไหนก็ได้โชว์ความสวยงามของประเทศไทยที่นั่น นะครับผมก็อยากให้กีฬาเจ็ตสกีเนี่ยนะ ในแต่ละปีเนี่ยพยายามพยายามเปลี่ยนสถานที่นะครับไปตามเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ชายทะเล นะครับไปไปทุกแห่งเพื่อโปรโมทให้เห็นถึงความสวยงามของทะเลและหาดทรายของประเทศไทยอันนี้จะเป็นการช่วยเหลือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะวันนี้ เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหัวใจของเศรษฐกิจไทย นะครับเรื่องอื่นเนี่ยลำบากวันนี้ความผันผวนของโลกในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ในเรื่องของเทคโนโลยีหรืออย่างล่าสุดเรื่องสองสามวันที่สร้างความตกอกตกใจไปทั่วโลกก็คือเรื่องของสงครามการค้าการขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกาซึ่ง ทุกประเทศทั่วโลกกังวลเรื่อง จากกระทบเศรษฐกิจกระทบเงินเฟ้อกระทบเรื่องราคาสินค้ากระทบเรื่องการส่งออกจากประเทศไทยเราก็บอกแล้วว่าถ้าขึ้นภาษีอย่างนี้การส่งออกของประเทศไทยเนี่ย ไปสหรัฐอเมริกาจะลดน้อยลงไปจะกระทบกับ จี ดี พี ของประเทศนะครับอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าเรามีปัจจัยตัวแปรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ไม่ได้เป็นบวกแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเข้มแข็งของประเทศไทยที่ ใครก็แข่งกับเราไม่ได้นะครับแล้วเราก็ยังเข้มแข็งอยู่ก็คือเรื่องการท่องเที่ยวฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวจะเป็นเป็นเป็นความยั่งยืนอย่างหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจที่จะเป็นเป็นหลักประกันให้กับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศฉะนั้นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ที่จะมาช่วยเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยพวกเราต้องช่วยกันสนับสนุน นะครับฉะนั้นอย่างกีฬาเจ็ตสกีเนี่ยผมว่าได้โดยตรงเลยอย่างวันนี้มาเล่นที่ประจวบนะครับถ่ายทอดออกออกไปทั่วประเทศหรือถ่ายทอดไปทั่วโลกคนก็เห็นความสวยงามของหัวหาดประจวบ แล้วก็ไม่ได้มีอ่าวเดียวนะจะมีอ่าวน้อยอ่าวมะนาวไปลงขึ้นไปบนท้องฟ้าลงเอาใช้โดรนถ่ายทอดดูสิจะเห็นเหมือนกับเหมือนกับพระจันทร์สามเหลี่ยมกันเลยเป็นวงพระจันทร์สามสาม งามมาก ก็เรียกเมืองสามอ่าวซึ่งงดงามสวยงามมากจริงๆนะครับจังหวัดประจวบเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของการใช้กีฬามาพัฒนาเรื่องท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ win-win วันนี้ทำอะไรต้อง win-win นะ